สวัสดีครับทุกคนพี่แซมนะครับ วันนี้จะมาทาครีมตัวนี้ให้ดูกันนะครับ หลายคนบอกว่าอยากเห็นพี่แซมตอนใช้จริงๆจังเลย มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนคนอื่นใช้นั่นแหละนี่คือ EXO Cream Skin Perfection นะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดนะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆโชยขึ้นมาเลย เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้ครับ เข้มข้นนะ แต่ไม่เหนอะหนะจะใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เรื่องหน้าอย่าไปขี้เหนียว <laughs> บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่หรอก ใช้นิดหน่อยก็พอแล้วเปลืองไม่ได้นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ต้องหวังผลสิครับ เทคนิคของผมนะครับ ผมจะเอามา warm ที่มือก่อน เพื่อให้ครีมเนี่ยเขาชินกับอุณหภูมิร่างกายของเรา แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพกรดด่างของผิวหน้าเราด้วยนะครับ warm ประมาณนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เราจะเอาอนุภาคเล็กๆนะครับ ให้ซึมเข้าไปนะครับ ในผิวหน้าของเรา อย่างทั่วถึงนะครับ และเนื้อครีมนะครับยังอุดมไปด้วยนะครับ สารสกัดจากสาหร่ายสีชมพูจากประเทศฝรั่งเศสครับ ลดความหมองคล้ำนะครับ นอกจากนั้นยังมีวิตามินซีเข้มข้นนะครับจาก sea buckthorn มีไฮยาช่วยเรื่องความนุ่มนวลนะครับ ไม่ต้องเน้นการนวดการอะไรที่มันจะต้องรุนแรงเพราะว่านวดไม่ดีหน้าเหี่ยวนะ จริงไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถให้ผิวสัมผัสเยอะๆที่สุด มันจะมีกระบวนการดูดซึมของเขาเองครับ เราสัมผัสให้ทั่วหน้านะครับ ใต้ตาด้วยเบาๆนะครับ เพราะว่าบอบบางที่สุด แล้วก็คอนะครับ อย่าลืมนะครับ คอ เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าเขาเป็นส่วนนี้ก็คอยฟ้องนะครับ ว่าเราเหี่ยวยับเยินขนาดไหนเนาะ <laughs> ทั่วถึงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเทคนิคพิเศษของผมครับ ไม่ได้บอกใครนะเนี่ย ทำให้มือเรา อุ่นนะครับ ประมาณหนึ่งแล้วก็ประคบไปที่หน้าครับ ความอุ่นนะครับจะช่วยเปิดรูขุมขนครับ ให้มีการซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นอีกนะครับ แล้วมันก็อุ้มทุกอย่างเข้าไปไว้ในหน้าเรานะครับ มันรู้สึกได้ถึงความชุ่มฉ่ำอะ รู้สึกเลยเนาะ ว่า มันซึมเข้าไปอะ ว้าว ฟิน นี่ครับ จริงๆ รู้สึกเลยครับ ชุ่มฉ่ำแต่ว่าไม่เหนอะหนะครับ ไม่เหนอะหนะเห็นไหมครับ ซึมหมดแล้วเนี่ย ซึมเร็วมากอ่ะ ก็แสดงว่าอานุภาพของครีมเนี่ยเล็กมาก เล็กจนสามารถซึมซับในผิวของเราง่ายมากเลยครับ นี่ขนาดทาแป๊บเดียวนะ ถ้าเกิดเราทาแล้วก็นอนหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาคงแบบได้ผิวใหม่ เปล่งปลั่งสดใสเด้งดึงนะครับ อยากให้ลองนะ EXO Cream Skin Perfection Perfect จริงๆครับ